สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่วงเช้าๆครับ มื้อนี้ก็พ่อพ่อกับ บ่าวต่ำนาเวียงแกอินดี้คือเก่าครับทางมุกดาหารครับ บ่ได้พ้อกันมาหันครับ หาหกมื้อมาหัน มองแปดผมก็เอาขึ้นครับเพราะว่า ยากครับพ่อแม่พี่น้องยากนำ งานศพ คู่ครับศพครูในวิไลเนาะไปซอยการซอยงานเพิ่น เหลือไว้แต่มองใหญ่บ่จักกี่ด่าง ก็ป้าบ่ถือครับผมก็เลยเมื่อวานนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็เลยเอามองแปดลง มื้อนี้ก็ลองไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ แล้วเอามองลงเมื่อวานนี่ครับ ไปลุ้นนำกันเบิ่งสิมีบ่ครับมัน มีมองแปดแน่ มองสิบหกนั่นมีอยู่แล้วอัน สองสามด่างครับบ่ได้เอาขึ้นแต่ว่าครับ บ่ได้มันบ่ถือครับช่วง ช่วงนั้นติด งานแน่เป็นงาน ศพคู่งานจกเสาครับอ๋า จังได้มื้อนี้ก็ไปลุ้นนำกันเบิ่งครับมองแปดก็เอาลงแล้ว หลายมือหลายเว้นบ่ได้พบพ้อกันพี่น้องเอ้ยน้ำก็บกลงอยู่ครับ ผมก็ลงแต่ยามมื้อเช้า บางเทื่อก็ ยามแลงนะครับช่วงนั้น ยาก งานพี่น้องเอ้ยปะ ไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ มื้อนี้ มันจิมีอยู่ มันจิมีจัดบ่ยัก แต่ว่าถามเมื่อวานนี้ถามทีมงานอยู่เลยทีมงานไรมองว่า ป้าก็ บ่อยากถือปานใดครับ ปลามองพวกปลามองใหญ่เนาะ บ่ค่อยได้เพิ่นว่า น้ำมันบกครับ ปะ ไปลุ้นนำกันครับ อึ๊บ พุทโธพุทโธ เจอนี่เด้อ โอ้ลมบ่อยๆเสาร์วะ อืม อืม เออ คือก็เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นะ เออ เอาลงกับมันแบบนี้เฮ้ย <laughs> ขาบม่วงแตกกับปะนาง ตายย้อนเคี้ยว เนี่ย ของราคาสับปึ๊บ คือเยอะเลย ลง ลง โอ้ย ไปเดียว นั่น นี่วัดสิบสี่ โอ้ย คืออยู่เอ่ยเลย <coughs> บนลงลายมือนะครับ มองแปลกเลย โอ้มันคือของกัน เฮ้ย เฮ้ยปะปากเฮ้ย คืออยู่เฮ้ยเลย กำลังลงอยู่แรก <laughs> ปะปากครับปะปาก เออเจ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 อ ห่างหายไปหลาย แตกตะกา ก็ได้อยู่ กำลังเห็นเลยแหละ บัวปลาปาก คืออยู่พี่ดอกไปโลกร้ายดีเลยครับบอกแกก็ลงมาตับอยู่ โอ้ยเขาคักแล้วสิได้ออกทางด่วนแล้วครับ ฝนก็ตกแล้วพี่ดอกได้สุด เออขอออกทางด่วนจะซอกซ้ำกลาง โอ้ตัวใหญ่เติบเด้อ เออ คือแหน่ครับเลย ชุด ชุด ชุดพี่น้องเลย คือแน่ครับตัวนี้เลยโลกไล่ไปบ่เกิดเลย เสร็จสิ้นภารกิจครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ ปลามงแปดครับ สามสี่ตัวเนาะแต่ว่า ได้ปลาราคาตัวหนึ่งครับปลาเนื้ออ่อน ทางบ้านผมเอิ้นปลานางครับ ก็สิใส่อยู่ประมาณเกือบ โลละหกเจ็ดขีดนี่แหละครับ เจ็ดขีดแปดขีดนี่แหละอย่างได้เนาะ ปลาปากแน่ครับ เห็นบางเดียวครับ ปลามองไงก็ยังบ่เห็นคือเก่าพี่น้อง <laughs> มันบ่ยำบ่ถือเนาะครับเนาะเอาเฮาก็เอาพวก ปลาราคาไปก่อนครับช่วงนี้บุย วางหันก็ยากการยากงานครับพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้เอามองแปดลงกำลังเอาลงหมู่บ้านนี่ก็ โอเคก็ได้เลยครับ อยากการอยากงานครับ ครู ในวิไลเพิ่นตายครับก็เลยได้ไปซอยการซอยงานเพิ่นเนาะ ก็เลย ยาวเลยครับ หาหกมือ มองแปดก็บ่ได้ลงเลยนะ น้ำก็บกครับ ไปซอยการซอยงานเพิ่น นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย การเจ็บ การเป็นการอยู่การตายมันเกิดขึ้นในทุกเมื่อครับ เมื่อเกิดเฮาฮู้ได้พี่น้องเอ้ยแต่เมื่อตายเฮาบ่ฮู้ได้ครับ จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุข เฮาบ่ฮู้มื้อตายครับ ทำดี อยู่กับสังคม เป็นคนดีของสังคมบู๊เว้ยเป็นคู่วะ <laughs> เอา จังได๋ก็ วันนี้ทางมุกดาหารลาไปก่อนครับ บ่าวต่ำ นาเวียงแกอินดี้มุกดาหารครับมื้อนี้ก็เห็นปลา พอได้ฝากตอนพี่น้องเอ้ยบ่ได้พบพ้อกันหลายมื้อแนวใดก็อย่าลืมกันครับเข้ามา ติดตามมาชมมื้อเก่าครับ ยามมันบ่ได้ก็ บ่ได้คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามมันได้ก็บินมาคือนกเจ้าผู้เฒ่าเพิ่นว่าแหละครับ เนาะคลิปนี้บ่าวต่ำก็ลาไปก่อนครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับลำๆรวยๆครับ จากใจทีมงานนามิเกอินดี้มุกดาหารลาไปก่อนครับขอบคุณครับสำบายดี